วันนี้พามาดูปืนสั้นที่มีกระสุนเยอะที่สุดในเกม และรัวที่สุดในเกม นั่นก็คือปืน DOBVRA ที่ยิงเท่าไหร่ก็ไม่หมดสักที เป็นปืนพกที่มีลักษณะเหมือน SMG หรือ LMG ก็ไม่รู้กระสุนเยอะขนาดนี้ไม่รู้จะไปทำอะไรบ้าง ยิงเท่าไหร่ก็ไม่หมดสักที พอแต่ง full auto บอกเลยว่า SMG ยังต้องเรียกพี่ และพอใส่เป็นปืนคู่ใส่ perk Akimbo เข้ามาแล้วดูสิเนี่ยโอ้โหไม่หมดสักที เยอะไปไหนยิงเท่าไหร่ก็ไม่ยอมหมด และพอเป็นแบบนี้ก็ดูสิใครจะไปรอดโอ้โหยิงรัวอย่างกับปืนกลโอ้ระยะใกล้กินเรียบหมดวิ่งเข้าไป แล้วก็ลองดูโอ้โห มันโคตรมันอ่ะมันจริงๆอันนี้บอกเลย ถือคู่กับคลังแสงใหม่ที่มาพร้อมกับน้องแมนต้าเลอาวุธประจำกายของน้องคือปืน DOBVRA นี่เอง บอกเลยถือคู่ก็โหดมากถือเดี่ยวก็โคตรโหด สรุปได้ว่าปืนใหม่ปืนนี้เป็นปืนรองที่พอถือคู่กันเนี่ยยิงรัวมันมากๆยิงพลาดไม่เป็นไรเพราะว่ากระสุนเยอะเหลือเกินให้ลองยิงใหม่ศัตรูคนไหนถือปืนระยะไกลอย่าง sniper นี่บอกเลยว่ามีหนาวกันแน่ๆแต่ว่าถ้าเกิดยิงไม่โดนก็บอกเลยว่าตัวใครตัวมัน